สมมติว่าซื้อจังสี่นะ เอ่อ หนึ่งสี่ ให้ให้ซื้อลงล่าง ลงล่าง
สี่หนึ่งนี่
สี่หนึ่ง
อ๋อ
เดี๋ยวขัน หนึ่งสี่
ซื้อบน
ไปบนใช่ไหม
อ๋อ
คือคือดับ ดับนี่ดับนี่มันคือว่าดับ หลักหน่วยไหม
อ๋อหน่วย
อืมขันผู้ใดมีขันผู้ใด
ครับ มีหลักร้อย
อย่าอย่าไปซื้อ อย่าอย่าไปซื้อหลักหน่วยใส่นะ
อืม
บนไหมมันค่อยสิบ่เสียเงินหลาย
ครับ
ซื้อล่างก็ได้
ครับ
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องแฟนเพจคนกับสร้างทุกท่านนะครับผมนะครับยินดีด้วยเด้อนะครับสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดนะครับที่มีโชคนะครับผมกับปู่สารคามนะครับผมแล้วก็ของสายเลขวิ่งนะครับบอบนาสิพลาดกันหลายท่านนะครับผมเพราะว่าถ้าได้ที่ตามเลขวิ่งอยู่ของพอบัวพันธ์หรือปู่สารคามหรืออหนองปือนะครับผมสำหรับสายเลขวิ่งนะครับผมนะครับบ่น่าผิดหวังกันนะครับสำหรับงวดวันที่ สิบหกนะครับที่ผ่านมาเมื่อกี้นะครับผมนะครับก็จะดีหลายๆท่านนะครับผมนะครับท่านใดที่ยังติดตามของปู่สารคามอยู่นะครับท่านใดที่ได้รับชมคลิปของปู่สารคามนะครับของปู่สารคามนี่ให้มาเต็มๆเลยนะครับผมสำหรับปู่สารคามนะครับวิ่งนะครับผมนะครับวิ่งหนึ่ง สี่นะครับผมแล้วก็ตัวเด่นนะครับของปู่สารคามให้หนึ่ง แปด สี่แล้วก็ตัวร่องนะครับผมให้หก สี่ ห้านะครับผมปู่สารคามจับคู่ให้เลยนะครับท่านผู้ชมนะครับปู่สารคามจับคู่ให้เลย จับคู่เด่นให้หนึ่ง สี่นะครับหนึ่ง สี่กับสี่ แปดนะครับผมนะครับสำหรับสามโตนะครับของปู่สารคามงวดนี้ให้ห้า หนึ่ง สี่นะครับสำหรับ เอ ซี ท่านใดที่ติดตามนะครับเดี๋ยวรับชมคลิปอยู่นะครับผมก็น่าจะมีโชคกันนะครับยินดีนะครับดีใจนำกับ เอ ซี ทางช่องคนกับสร้างนะครับทุกท่านนะครับที่มีโชคนะครับผมนะครับแต่แล้วก็ว่าเป็นยังครับสำหรับท่านใดที่ยังบ่ทันมีโชคในงวดนี้นะครับเดี๋ยวเราตามต่อนะครับสำหรับ เอ ซี ท่านใดที่ใส่แอดมินตามต่อนะครับผมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมอย่าลืมเข้าไปกดติดตามและอย่าลืมกดรูปหัวใจนะครับนะผมให้เป็นกำลังใจให้ทางคนกับสร้างน้ำมันไหนด้วยครับเด้อนะครับมาเมืองนะครับว่าปู่สารคามเพิ่นให้แท้บ่บ่แม่นว่าเลขออกแล้วมาบอกบ่แม่นนะครับผมเฮาจะเอาคลิปเก่านะครับผมขึ้นมาให้มึงนะครับผมไปรับไปชมไปฟังพร้อมกันได้ครับผม ครับ
นี่บานี้ก็สี่หกงานพอแล้วบานี้เริ่ม
ข้อข้อ
เอาเอาเด่นเลยเนาะ
งวดนี้บ่ครับปู
วิ่งก่อนเนาะวิ่ง งวดนี้แหละวิ่ง วิ่งก่อนเลย
เน้นๆเข้มของเขาคักรถ
วิ่งหนึ่ง
อืม
สี่
หนึ่งงวดสีมาบ่ครับ
นี่ งวดที่มา
งวดสีมาเนาะ
วิ่งหนึ่งสี่
ให้หนึ่งกับสี่
หรือจับใช้กันเลยก็ได้สี่สิบสี่รถ บานี่ บานี่เด่นมัน เด่น เด่นหนึ่ง แปด สี่ตัวเก่า
อืมตัวเก่า
ตัวเก่าวันอาทิตย์คือเก่า
มันออกวันอาทิตย์คือเก่า
ตัวเก่า
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
ตัวเก่าอีกคือเก่า
ที่ปู ก็ได้ตัวเก่าเนาะมามาจากไหนละปูมาตัวเก่าแล้วบ่ครับ
บ่ได้ตัวเก่าจังเลยนี่นี่ นี่ดินี่ตัวเก่านี่
อืม
ตัวเก่า
หนึ่งแปดสี่
หนึ่งแปดหนึ่งแปดสี่คือเก่า
ครับ
แต่ตัวเก่า
อืม
มันมีหลักฐานมันมันออกอยู่บ่เศร้าดิ
ครับ
พวกเด็กวิ่งเด็ก
เอางวงานออกวันเสาร์ไหมเด้อ
บ่
วันอาทิตย์
วันอาทิตย์บ่
วันอาทิตย์
แม่น
อาทิตย์
งวดงวดสิบหก
นี่หลัง
พฤษภาคมนี่ก็
อืมบัดนี้ลอง
วันอาทิตย์คือเก่า
ลองได้บัด ลองเนาะ
อายุถอย
ไปไปลอง
ถอย
ลอง นี่ตัวเสียนปอซี่จบปอซี่นี่เอาปอซี่นี่ใกล้เลขออก
ครับ
<laughs> ลอง
ใกล้ใกล้ตีดอกกู
หก สี่ ห้า
อืม
อืม เวลาไปไปจับคู่เนาะ
จับคู่เด่น
จับคู่ใส่หนีบ่ฮะ
จับคู่เด่นนะครับ
เนาะจับจับคู่ จับจอจอจานเนาะ นั่นบ่
ครับ
จอบอบ่
ครับ
จับ คู่ จับคู่เด่น จับคู่เด่น ลงนี่ก็ลูกพี่ฮะ
ต่อเลย
ต่อเลยนะต่อเลยมัน หนึ่ง สี่
หนึ่งสี่
แล้วก็ สี่ แปด เด่นเด่นล่องมัน
สองตัวบ่ครับตัวเด่นเนี่ย
จับคู่ ตัวนี้ตัวนี้แหละ
โอ้
แข็งแข็งเลย
โอ้ นี่คือปู่สารคามเน้น
เอา
นี่ จับใส่กันเลย ทำไมแล้ว ไม่ต้องเอาหลายดอกย่อมซื้อรถนี่ ออกว่านี้เลย
สูตรคำนวณของปูสารคาม
สูตรคำนวณของปู่สารคาม
คำนวณ
เดี๋ยวครับผมบัตรที่นี้จะมาอธิบายอีกที่หนึ่งนะครับเด้อสำหรับ
บ่เคยผ่าน
เอฟ ซี นะครับผมนะครับ
เอา
นะครับเลขของปู่สารคามนะครับผมนะครับออกวันอาทิตย์นะครับผมพฤษภา
สี่นะครับสี่นะครับปากกาสี่นะ
นะครับพฤษภาคมนะครับของ วันที่สิบหกนะครับพฤษภาคมนะครับผมนะครับ
บ่ให้หลายบ่บ่ให้หลาย
สลับเลขวิ่งนะครับผมสลับเลขวิ่งของปู่สารคามนะครับงวดนี้มีมีมาน่าสนใจนะครับท่านผู้ชมนะครับน่าสนใจที่สุดก็คือว่ามีหนึ่งมีสี่นะครับผมเลขวิ่งหนึ่งกับสี่นี่นะครับผมค่อนข้างที่สีบอกมาโดนเลยนะครับสลับหนึ่งนะครับสี่นี่นะครับผมนะครับก็ล่องเอาไปด้วยครับสายขยันนะครับผมสายขยันสลับเด่นนะครับผมเด่นนะครับปูสารคามนะครับยังไห้ตัวเดิมนะครับยังยืนยันตัวเดิมนะครับหนึ่งแปดสี่นะครับเพราะว่างวดก่อนปูสารคามกะให้ หนึ่งแปดสี่นะครับผมนะครับหนึ่งแปดสี่สลับตัวเด่นนะครับผมสลับตัวร่องนะครับผมท่านผู้ชมนะครับผมล่องนะครับผมล่องสลับสายตอนนี้คือสายขยันนะครับเด้อสายวิ่งสายแลนสายหลุดนะครับผมนะครับหกสี่ห้านะครับผมสลับงวดนี้นะครับปูนะครับจับคู่เด่นให้เลยนะครับผมจับคู่เด่นให้เลยนะครับผมจับคู่เด่นให้ปูไห่มาชุดงวดนี้นะครับผมสองชุดสองโตนะครับผมสลับจับคู่เด่นนะครับมีหนึ่งสี่สี่แปดนะครับผมน่าสนใจนะครับผมเพราะว่าเลขสี่นะครับผมสี่นี่มาเกือบทุกตัวเลขของปูสารคามนะครับผมสำหรับการจับคู่เด่นนะครับคู่เด่นคู่ร่องนะครับผมนะครับปูไหมานะครับผมปูให้มาหกห้าหกสี่ยังติดสี่อยู่คือเก่าครับท่านผู้ชมนะครับผมกะยังเป็นแนวทางเด้อนะครับผมนะครับสำหรับสามตัวพิเศษนะครับผมพิเศษยักษ์ใหญ่ใจสปอร์ตนะครับผมท้าดวลทุกสำนักนะครับห้าหนึ่งสี่นะครับผมห้าหนึ่งสี่นะครับหนึ่งสองนะครับหนึ่งสองนี่ล่างบ่ปู
ครับครู พิเศษ ล่าง ล่าง
นะครับหนึ่งสองยืนยันนะครับ
ล่างอย่างเดียวไม่ต้องกลับ
ลงล่างไม่ต้องกลับนะครับผมสำหรับปูสารคามให้สำหรับงวดวันที่สิบหกนะครับผมกะลองไปเป็นแนวทางนะครับผมนะครับนี่คือตัวเลขสูตรคำนวณของปูสารคามนะครับผม
อันนี้เขา อันขอสิบูชาน้ำปูบ่อยบ่บ่บูชา เอา
ปวดโทษอยู่หน้าจอรถ
เบอร์โทรรถนู่นนู่นหน้าจอน้ำเพิ่นเลยนี่คนกับสร้างอันนี้
ปูมาปูเป็นคนปลุกเสกให้
อันนี้ตะขอ
ปู่ถือให้ว่าให้
ขอสร้างขอเงินขอทองเหรียญเงินเหรียญทอง
ขอตะขอสร้าง
นะครับขอสร้างนะครับ
ก็ได้ราคาส่ง
นะครับ นะครับนี่ราคานี่ครับบูซ่าเนี่ยก็โทรเข้าไปได้นะครับผมนะครับ
มันค่อยถามกัน
ครับผมนะครับนี่ก็น้องสร้างนะครับผม
อันนี้ก็ อันนี้กระตุด
ครับ
กระตุดนี่อันสร้างนี่ก็บ่แม่นว่ามีแต่อัน อันตะขออัน อันท้องนี่
ครับมีเสือประกำ
ตัวนี้ตัวนี้คือ คือหนัง
หนังเสือประกำ
เออ
เด่นเด่นถ้าดันไหนปูตามที่ปูเคยศึกษามาเนี่ยครับมูตะขอสร้าง
หนังเสีย อันปู่เคยศึกษาพวกสัตว์เยสัตว์นี่เนาะ
ครับ
คือสัตว์นี่มันเป็นสัตว์มงคล
ครับ
สัตว์นี่คือพระพระพุทธเจ้านี่สมัยเพิ่นเป็น เอ่อเพิ่นอยู่ได้เป็นเป็นกษัตริย์
ครับ
เอ่อเป็นกษัตริย์เป็นพระเวสสันดร
ครับ
เพิ่นเอาสร้างท่านให้พราหมณ์พราหมณ์เป็นเทวดา แปลงร่างลงมาไหม มามาขอ มาขอสร้าง เออไปไว้ ไปไว้แล้ววันนี้ฝนไม่ค่อยตก ได้คักแล้ว ขายของก็ดีพ่อได้สินค้าน้ำมันคนกับสร้าง
ครับ อ่านี่เด้อครับท่านผู้ชมนะครับ เอฟ ซี แฟนช่องนะครับผมตอนนี้นะครับปูสารคามก็ได้ปลุกเสกตะกรุดลกสร้างให้ แล้วก็ตะขอสร้างมงคลให้เรียบร้อยนะครับผมตะขอช้างนะครับผมเด่นทางด้านเมตตามหานิยมหนุนดวงนะครับผมนะขอเงินขอทองเรียกเงินเรียกทองนะครับผมบังคับบริวารให้กับกลายเป็นดีได้นะครับผมขอเงินขอทองเรียกเงินเรียกทองนะครับเงินทองบกเข้ากระเป๋านะครับผมเงินออกกระเป๋าดุๆนะครับผมก็ลองเอาไปบูชามึงนะครับเด้อตะขอเงินตะขอทองนะครับผมเกาะเกี่ยวเหนียวหลังนะครับสิ่งบดีให้กับกลายเป็นดีได้นะครับสำหรับตะกรุดลกสร้างนะครับผมเด่นทางด้านเมตตามหานิยมนะครับผมภายในนี่ก็บรรจุไปด้วยนะครับผมคนหางสร้างลกสร้างหนังสร้างงาสร้างกระดูกสร้างว่าง่ายคือของมงคลสร้างนะครับผมสายโคชลักษณ์ชลสานะครับผมจะอยู่ในหนีมืดนะครับผมนะครับสำหรับท่านใดที่
ของมงคลเนี่ยว่ามันของอัน
ครับผมมีไว้ติดเฮียนติดซ่านที่กระเป๋านะครับผมแขวนเอารถนะครับ
ว่ามันของเสนียดจันไรเด้
ครับแขวนเอารถแขวนเอาเรือได้นะครับถ้าท่านใดสนใจนะครับผมก็โทรเข้ามาได้นะครับผมเบอร์โทรที่อยู่หน้าจอที่ท่านผู้ชมรับชมอยู่นะครับผมนะครับ
สร้างเนาะ สมัย สู้กับพม่าก็สร้างไทยตัวชนะ
ครับแมนครับผมเอาเอาจังสันเด้อพี่น้องครับครับผมสำหรับท่านใดที่อยากสนับสนุนทางเพจทางช่องก็โทรเข้ามาได้นะครับที่เหนือที่โตนะครับผมนะครับดีเป็นมหามงคลนะครับ
อืมนั่น ก็เลยว่า ราคาบ่แพงหรอก
ปู่สารคามปู่สารคามเพิ่นก็ได้ปลุกเสกให้แล้วนะครับผมสำหรับ เอฟ ซี สุภูสุคนเด้อนะครับโทรเข้ามาเบอร์หน้าจอเด้อนะครับผมนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณรับชมนะครับผมสวัสดีครับ
กดไลค์กดแชร์ให้
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง